เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า 10 ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ AP บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ 30 ประมาณ 20 เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร 0611199789 หรือ LINE @jmotor คุณภาพเกรด A เลือก J Motor Trade ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ